สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้อาจารย์ฝนมีหลักกฎหมายมรดกจะมาแบ่งปันให้ความรู้กับท่านอีกแล้ว ในหัวข้อการแบ่งมรดกเกี่ยวเนื่องกับทรัพย์สินสมรสนั่นเอง โดยมีตัวละครตามที่ปรากฏในจอเลยนะคะ มีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคสอง ภรรยาได้รับแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องไปดูทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติ ว่าใครล่ะจะมาแบ่งกับภรรยา ซึ่งมีปรากฏตัวละครตามโจทย์ข้อนี้ก็คือปู่ย่าและก็ป้าอา ทีนี้ไม่ใช่ว่าทุกลำดับจะได้รับเห็นตัวอักษรสีดำในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคหนึ่งไหมคะ อาจารย์ฝนจะไล่เรียงมาหกลำดับตรงนั้น นั่นคือตามหลักกฎหมายจะมีแบบนี้ และเราก็มาดูค่ะ ลำดับที่หนึ่ง บุตร สอง บิดามารดาของเจ้ามรดก สาม พี่น้องร่วมบิดามารดา สี่ พี่น้องร่วมเฉพาะบิดาหรือมารดา และ ห้า ปู่ย่าตายาย หก ลุงป้าน้าอา สังเกตว่าเราจากโจทย์ข้อนี้จะไม่มีลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม ลำดับที่สี่ แต่เรามีลำดับที่ห้า ก็คือปู่ย่า และเราก็มีลำดับที่หก ก็คือป้ากับอา ทีนี้ล่ะค่ะ เรามีตัวละครแค่สองลำดับก็คือลำดับที่ห้า กับลำดับที่หกตรงนี้มีหลักกฎหมายอยู่นะคะ ที่จะมาจัดการว่าลำดับไหนจะได้รับ จะเป็นปู่ย่าลำดับห้า หรือเป็นป้าอาลำดับหก มาตราที่กำหนดไว้ก็จะอยู่ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งหกสามศูนย์ นั่นเอง โดยกำหนดว่าถ้าทายาทโดยธรรมมีลำดับบนกว่าลำดับล่างจะถูกตัดสิทธิ์ ซึ่งเรามีห้ากับหก แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ลำดับที่ห้า เป็นลำดับบน ดังนั้นป้ากับอาซึ่งอยู่ในลำดับที่หกนั้นถูกตัดสิทธิ์ด้วยลำดับที่ห้าที่เป็นลำดับสูงกว่า ป้ากับอานั้นไม่ได้รับละค่ะในกรณีนี้ แต่คนที่จะได้รับในทายาทโดยธรรมก็คือปู่กับย่าลำดับที่ห้า นี่คือทายาทโดยธรรมที่เป็นญาติเราตัดเรียบร้อยแล้วตาม หนึ่งหกสามศูนย์ ซึ่งนั่นคือคนที่จะได้แบ่งกับภรรยาหรือคู่สมรสของเจ้ามรดกค่ะ มาสรุปกันอีกครั้งผู้ที่จะได้รับมรดกของกองมรดกในข้อนี้ก็คือคู่สมรสหรือภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้ามรดกซึ่งได้รับแน่นอน ส่วนป้าอาย้ำอีกครั้งว่าถูกตัดไป เราจะได้ปู่กับย่านะคะ ที่จะมาแบ่งกับภรรยาหรือคู่สมรสนะคะ ปู่กับย่าเป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่ห้าในหนึ่งหกสองเก้าอนุมาตราห้านั่นเอง บทสรุปตรงนี้คือตัวละครที่จะได้รับ แต่ว่าก็ต้องดูอีกค่ะ เมื่อภรรยาต้องแบ่งกับปู่ย่า จะแบ่งด้วยสัดส่วนเท่าไหร่ แน่นอนค่ะ ตรงนี้มีหลักกฎหมายในมาตรา หนึ่งพันหกร้อย สามสิบห้า อนุมาตราสาม ใครมีตัวบท ก็เปิดดูได้เลยนะคะ หรือจะคีย์ Google ดูหลักกฎหมายก็ได้ หนึ่งหกสามห้า อนุมาตราสาม กำหนดว่าถ้าภรรยาต้องแบ่งกับลำดับที่ห้า ภรรยาจะได้ในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าลำดับที่ห้า ก็คือได้ใน สองในสาม ส่วน นั่นหมายความว่าถ้ามีทรัพย์มรดกทั้งหมดก็ต้องแบ่งเป็นสามส่วน และเอาสองในสามส่วนนั้นให้กับสิทธิ์ของคู่สมรส หรือในที่นี้สำหรับข้อนี้ก็คือภรรยาชอบด้วยกฎหมายของเจ้ามรดก คงเหลือหนึ่งในสามส่วนก็ให้ทายาทโดยธรรมลำดับที่ห้า คือลำดับที่มีปู่ย่าอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือหลักกฎหมาย เราได้หลักกฎหมายและสัดส่วนเรียบร้อย เราก็ต้องนำไปปรับเพื่อแบ่งกับ ทรัพย์สินที่จะนำมาแบ่งในข้อนี้ แต่เมื่อข้อนี้ตรงกับหัวข้อของเรา มันเกี่ยวเนื่องมาตั้งแต่สินสมรส ตัวสินสมรสเตือนไว้ก่อนนะคะ ห้ามแบ่งมรดกในทันที ต้องนำสินสมรสไปแบ่งกับคู่สมรส ในที่นี้ก็คือภรรยาชอบด้วยกฎหมายของเจ้ามรดกนั่นเอง ซึ่งสินสมรสมีด้วยกัน หกแสน บาท สินสมรสได้มาระหว่างสมรสก็ต้องแบ่งค่ะตามกฎหมายครอบครัว เจ้ามรดกมีสิทธิ์ สามแสน เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ได้แก่ภรรยาหรือคู่สมรสก็คืออีก สามแสน ตรงนี้ไม่ได้แบ่งในหลักกฎหมายมรดกนะคะ ขอเน้นย้ำอีกครั้ง แต่เป็นการแบ่งตามกฎหมายครอบครัว ตรงนี้ล่ะค่ะ จะทำให้เห็นว่าคู่สมรสไม่ได้รับซ้ำซ้อนแต่อย่างใด แต่รับ ในคนละสัดส่วนของกฎหมายกัน ตามกรอบสีชมพู นั่นหมายความว่าแบ่งตามกฎหมายครอบครัว ทีนี้เมื่อเราแบ่งออกมาแล้วได้ส่วนของเจ้ามรดกก็คือ สามแสน เป็นที่เรียบร้อย เงินสดที่จะเป็นทรัพย์มรดกก็คือในส่วนที่เป็น สามแสน นั่นคือเงินสดนะคะ แล้วก็บวกกับทรัพย์มรดกก็คือสินส่วนตัวของเจ้ามรดกอยู่แล้วที่มีมาตั้งแต่ก่อนที่จะสมรสก็คือที่ดินนั่นเองนะคะ ซึ่งก็รวมทั้งหมดในทรัพย์มรดกก็คือเอาสัดส่วนที่เจ้ามรดกมีสิทธิ์นะคะ ก็คือเงิน สามแสน บาทกับที่ดิน สามสิบ ไร่ นั่นคือส่วนที่ท่านจะต้องสามารถนำไปแบ่งแก่ทายาทได้นะคะ ไม่เกี่ยวอะไรกับ สามแสน แรกที่ภรรยารับไป อันนั้นเขาได้แบ่งแยกไปใน ส่วนของสินส่วนตัวที่แยกจากสินสมรสของเขาไป ดังนั้นในกรอบสีเหลืองเท่านั้นนะคะ ทุกท่านที่จะนำไปแบ่งเป็นทรัพย์มรดก ภรรยาได้สองในสาม เงิน สามแสน ก็ได้มา สองแสน ที่ดิน สามสิบ ไร่ก็ได้มา ยี่สิบ ไร่ คงเหลือให้ลำดับที่ห้า คือลำดับของ ปู่ย่านั่นนะคะ ก็คือหนึ่งในสามส่วน ซึ่งหนึ่งในสามส่วนนี้ก็คือเงินสด หนึ่งแสน กับ ที่ดินส่วนที่เหลือก็คือ สิบ ไร่ นั่นคือให้กับทายาทโดยธรรมลำดับที่ห้า ซึ่งอย่าลืมนะคะ ในลำดับนั้นหมายถึง หนึ่งแสนและสิบไร่สำหรับลำดับที่ห้า แต่เราจะจบแค่นี้ไม่ได้ แค่นี้ได้แต่เพียงมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะคะ ต้องไปต่อค่ะ หลักกฎหมายในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เมื่อลำดับที่ปู่ย่าอยู่มีด้วยกันสองคนก็ต้องแบ่งเท่าๆกัน ดังนั้นปู่กับย่าได้คนละ ห้าหมื่น บาท และก็ที่ดิน ห้า ไร่ นั่นคือต่อหนึ่งบุคคลนะคะ อันนี้คือทรัพย์มรดกที่เป็นคำตอบของโจทย์ในข้อนี้ แต่ท่านดูในกรอบสีแดงที่อาจารย์ฝนตีกรอบให้ จะเห็นว่าภรรยาได้ในส่วนสีแดงนั้นคือกฎหมายมรดก แต่ที่ภรรยาได้ในส่วนที่ข้างบนก็คือที่ได้สามแสนแรก นั่นคือกฎหมายครอบครัว ตรงนี้อาจารย์ฝนขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าคนละส่วนกัน มิใช่เป็นการได้ซ้ำซ้อนแต่อย่างใด เพราะหลายๆครอบครัวเกิดการถกเถียงและไม่อยากให้คู่สมรสของเจ้ามรดกได้รับ ขอโปรดให้ท่านเข้าใจว่าเป็นหลักกฎหมายที่เขามีรองรับในฐานะคู่สมรสสองส่วนก็คือกฎหมายครอบครัวกับกฎหมายมรดก ซึ่งอาจารย์ฝนจะเขียน เพื่อสรุปให้เห็นว่าส่วนที่ภรรยาได้รับมาจากกฎหมายสองส่วนนะ ไม่ใช่ซ้ำซ้อนก็คือกฎหมายครอบครัว สามแสน บาท แบ่งมาจากสินสมรสครึ่งหนึ่งนั่นเอง และกฎหมายมรดก ก็คือ สองแสน บาทบวกกับ ยี่สิบ ไร่ ซึ่งการแบ่งมรดกเกี่ยวเนื่องกับสินสมรสเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมากในสังคม อยากจะให้หลายๆครอบครัวได้ทำความเข้าใจ และนำไปปรับใช้ได้จริงๆ หากเห็นว่าคลิปนี้มีสาระที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันเก็บไว้ให้เป็นสาระที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน หรือแบ่งปันให้กับคนที่ท่านรักคนรอบข้าง และอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของอาจารย์ฝน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ